สวัสดีครับจากร้านโกงจากการเกษตรหลวงทานะครับวันนี้ก็ได้มาเตรียมจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับนี่ก็คือเป็นรถไปรษณีย์เรานะครับนี่คันใหญ่มากครับก็จัดส่งเครื่องหยอดข้าวนะครับแล้วก็เครื่องหยอด้าวโพดนะครับผมตัวแรกก็เป็นเครื่องหยอดข้าวหกแถวจานคู่นั่งขับนะครับแบบลูกปืนนะครับจานแบบลูกปืนนะครับรุ่นนี้เตรียมส่งลูกค้าจังหวัดเชียงรายนะครับเชียงรายตัวนี้ก็ ขนาดหน้ากว้างก็1นเมตร30นะครับหน้ากว้าง1เมตร30ระหว่างขาก็จะห่าง25เซนนะครับ25่เซนเรียงไปครับ25เซนเรียงไปจานก็เป็นจานแบบแหวกขนาด12นิ้วใหญ่นะครับ12นิ้วใหญ่แบบลูกปืนนะครับนี่เป็นลูกปืนตัวนี้ก็เอ่อ ได้แถมนะแถมสลักไปสามตัวนะครับแล้วก็มีจานแถมหยอดอีกหนึ่งชุดนะครับผมตัวนี้ข้าวจะลงเป็นหลุมนะครับตัวนี้ข้าวลงเป็นหลุมห่างประมาณยีนน่สิบถึงยี่สิบห้าเซนนะครับประมาณนี้ครับข้าวจะลงเป็นหลุมแล้วก็จานที่แถมไปก็จะเป็นจานแบบโรยนะครับแบบโรยแบบข้าวจะลงเรียงกันไปเลยนะครับข้าวก็จะลงประมาณหกหกถึงแปดถึงเก้าเมตรนะครับประมาณนี้นะครับ ใส่รถไทยนั่งขับตั้งแต่21แรงได้จนถึง36แรงก็ได้นะครับ36ประมาณ40นึงก็ได้ครับแล้วแต่ขนาดความชอบนะครับผมเปิดด้านในให้ดูครับนี่ครับด้านในการแถมกับสลักก็อยู่ในนี้นะครับส่วนตัวนี้ก็ส่งลูกค้านะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับเป็นเครื่องหยอดข้าวโพดนะครับเครื่องหยอดข้าวโพดสามแถวนะครับสามแถวจานคู่แบบใบผานนะครับลูกปืนนะครับแบบใบผานลูกปืนขนาดสิบสี่นิ้วนะครับตัวนี้ก็จะมีทั้งหมดนะครับทั้งหมดห้าถังนะครับห้าถังจะเป็นสามถังเอาไว้หยอดข้าวโพดนะครับสองถังไว้ใส่ปุ๋ยนะครับผมหน้ากว้างขนาดหน้ากว้างก็ หนึ่งเมตรสี่สิบนะครับหน้ากว้างหนึ่งเมตรสี่สิบหน้ากว้างหนึ่งเมตรสี่สิบระหว่างห่างของขาอันนี้ก็จะประมาณหกสิบห้าเซนได้นะครับหกสิบห้าเซนนี่ครับของขานะครับประมาณหกสิบห้าเซนได้ความสูงนี่ก็ประมาณพื้นนะครับจากพื้นถึงคานประมาณนี้ครับก็จะอยู่ประมาณห้าสิบเซนนะครับห้าสิบเซน ตัวนี้ก็ใส่รถไถนั่งขับ21แรงจนถึง40 46แรงได้นะหรือว่าจะใหญ่กว่านั้นก็ได้นะครับผมแล้วก็มีสลักให้แถมให้นะครับ3 3ตัวนะครับสลัก3ตัวส่วนจานหยอดก็พดก็แถมให้อีกหนึ่งชุดนะครับติดอยู่ในถังหนึ่งชุดนะครับผมเดี๋ยวดูด้านหลังกันนะครับด้านหลังก็ประมาณนี้ครับด้านหลัง ส่วนถังสีส้มนี่เป็นหยอดข้าวโพดนะครับหยอดข้าวโพดหยอด,ยอดข้าวโพดนะครับข้าวโพดนี่จะลงเป็นเป็นหลุมห่างกันประมาณ20เซนนะครับถ้าจานแบบนี้นะครับจานอยตรงน,นี้<อ>แต่จานที่แถมให้จะลง25ห้าเซนนะครับจะลงประมาณ 1- 2เมตรนะครับตัวนี้ก็เป็นถังเอยถังใส่ปุ๋ยนะครับตรงนี้ถังใส่ปุ๋ย ตัวนี้ก็นี่ครับด้านหลังนะครับนี่ก็เป็นข้าวโพดเอ้ยข้าวโพดลงนี่นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นปุ๋ยอันนี้เป็นขากบนะครับนี่ขากบกบดินให้ไปกบข้าวโพดอีกรอบนะครับกบปุ๋ยอนกรอบคำจานใบผานนะครับสิบสีนิ้วแบบลูกปืนนะครับนี่รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของทางร้านเลยครับ ตรงนี้ก็ส่งเชียงรายนะครับไปสนีเก็บเงินปลายทางครับที่ร้านก็จะมีออสองแถวก็มีนะครับ2แถวนั่งขับแล้วก็สีแถวนั่งขับก็มีครับแล้วแต่เราจะเลือกครับผมถ้าสนใจนะครับก็สามารถกดโทรสอบถามนะครับหรือว่าสั่งจองได้ที่เบอร์โทรศัพท์0627545665 0 Uh, 94 4า9 9 2 2ี4ครับผมทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับออก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับทางร้านจะทำทิ่ดีๆมานำเสนอให้ลูกค้าอยู่เรื่อยนะครับผมออก็ประมาณนี้ครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ